เอาละครับทุกคนได้เวลามาอัปเดต patch Dragon Ball Legends ในอาทิตย์วันที่ สิบสอง มีนาคมแล้วนะครับ ก็อาทิตย์นี้มีอะไรพิเศษนิดนึงนะครับทุกคนก็คือตารางการออกตัวละครเนี่ยมันจะ บิดเบี้ยวไปอีกแล้วนะครับ <laughs> เปลี่ยนแปลงไปอีกแล้วนะครับ เราไปเริ่มดูจากข่าวใหม่ล่าสุดนี้ก่อนนะครับ ก็คือที่เขาประกาศมานะครับทุกคนเมื่อเพิ่งประกาศมาเมื่อวานนะครับทุกคนว่าจะมีเรื่องของ Legends Information นะครับ Legends Information ก็คือเป็นรายการเผยตัวละครแหละนะครับ ชื่อใหม่เนาะเมื่อก่อนชื่อ Review and Stuff นะครับ ตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะครับเขากำหนดมาวันที่ สิบสาม นะครับ ก็คือเป็นวันพฤหัส แต่ช่วงเวลาก็คือโอเคสามทุ่มเนาะสามทุ่มเวลาบ้านเรานะครับทุกคนผมก็เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดรอดูตัวละครใหม่พร้อมกันนะครับ ก็อย่าลืมรอติดตามชมกันได้นะครับ มาลุ้นตัวละครใหม่พร้อมกันนะครับ ส่วนถ้าถามว่าถ้าเป็นตัวละครใหม่เนี่ยจะเป็นตัวอะไรใช่ไหมทุกคน อันนี้คือมันค่อนข้างที่จะคลุมเครือนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่าประเด็นเนี่ยมันมาวันที่ สิบสาม เนี่ยนะครับเผยตัวละครประกาศตัวละครวันที่ สิบสาม เนี่ยแปลว่าวันศุกร์ตัวละครใหม่จะมาอย่างนั้นเหรอนะครับ คือว่าเพราะเพราะว่าปกติของไอรายการเนี่ยนะครับทุกคนคือพอมันแถลงวันหนึ่งแล้วอ่ะอีกวันหนึ่งตัวละครก็จะออกตู้ก็จะมาใช่ไหมทุกคน แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะรัดมาวันศุกร์นี้เลยหรือเปล่าเพราะมันก็ฟังดูแปลกใช่ไหมทุกคนที่ตัวละครจะมาวันศุกร์เพราะเซลล์เราก็เพิ่งได้ไปพุธก่อน มันจะถี่ไปหรือเปล่านะครับแต่ถามว่าเป็นตัวตัวละครอะไรได้บ้างนะครับทุกคนคือที่ผมบอกว่ามันคลุมเครือ เพราะว่าหนึ่งเลยคือทานี้บอกไว้ว่าจะมีไอช่วงแคมเปญเซลเนี่ยนะครับ CELL SAGA เนี่ยมันจะอยู่จนถึงกลางเดือนมีนาคมนะครับซึ่งดูจากวันที่แล้วเนี่ยสิบสามเนี่ยถ้ามาวันที่สิบสี่มันก็ยังนับเป็นกลางเดือนอยู่ใช่ไหมทุกคนมันยังไม่พ้นวันที่สิบห้า สิบหกอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยมันก็มีสิทธิ์มีความเป็นไปได้ว่าตัวละครของภาค CELL SAGA จะมาอีกตัวหรือเปล่า แต่ที่ผมบอกว่าคลุมเครือเนี่ยถามว่าโอเคและอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นอะไรใช่ไหมทุกคนคือผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็น DAIMA นะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่ออาทิตย์ก่อนเนาะ DAIMA เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะดูจากที่ Dokkan เพิ่งปล่อยตัวละครอย่างซูเปอร์ไซย่าสาม Vegeta มินิออกมานะครับก็จะเห็นได้ว่าโอเคแสดงว่าเรื่องของ limit การปล่อยตัวละครเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะถึงจุดที่ว่าซูเปอร์ไซย่าสาม Vegeta ควรจะออกมาได้แล้วนะครับเพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ยทุกคนคือ DAIMA เนี่ยตอนช่วงแรกของ Dragon Ball Legends นี่คือปล่อยออกมารัวๆเลยนะครับแทบจะแบบโอเคโกคูร่างใหม่มาปล่อยปล่อยปล่อยออกมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมทุกคนแต่พักหนึ่งมันหยุดไปนะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยคือว่ามันน่าจะมีกฎระหว่างค่ายทำอนิเมะกับของเกมเลยแหละว่าแบบปล่อยตัวละครได้เร็วแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นอาจจะเป็นการ spoil เนื้อเรื่องหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งนะครับทุกคนแต่จุดนี้เราก็รู้กันหมดแล้วนะครับซีรีส์ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่าเป็นไปได้สองอย่างคือไม่ DAIMA ก็เป็นตัว Cell Saga อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันว่าถ้าเป็น Cell Saga จะเป็นตัวอะไรได้บ้าง โอเค ก็มาดู Cell Saga กันนะครับทุกคนคือ Cell Saga ในจุดนี้เราได้เซลไปแล้วนะครับเซลเนี้ยก็คงหมดสิทธิ์ไปแน่นอนแล้วนะครับ ไอ ที Goku ก็มีแล้วนะครับซูเปอร์ทังก็ไปแล้วซุปเปอร์ไซย่าสองโกฮังเนี่ยมีตัว Ultra แล้วแน่นอนว่ามันคงจะไม่เป็นตัว Ultra ติดติดกันอยู่แล้วนะครับทุกคน ดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้ก็คือไม่ตัวละครมันต้องเป็น แอล เอฟ แน่ๆใช่ไหมทุกคนในรอบสล็อตตรงเนี้ยนะครับดังนั้นมันจะเป็นใครได้อีกนะครับ Cell Saga เนี่ยก็แทบจะไปหมดแล้วนะครับทุกคนจะเหลือก็เหลืออ่ะทรังค์นะครับทรังค์ก็จะมีร่างที่เป็นเสื้อกล้ามอีกตัวหนึ่งใช่ไหมไม่ก็ร่างผมยาวแบบนี้นะครับทุกคน ก็ ไม่ก็ซูเปอร์ไซย่าสองโกฮังอะไรเงี้ยทุกคนมันมันแบบถ้าเป็นโกฮังอีกผมก็ก็คงจะช็อกเลยนะทุกคนแต่ก็ มันก็คงไม่มีอะไรน่าแปลกใจไปกว่านี้ใช่ไหมทุกคนเพราะว่านะอืมโกฮังบอล Legends นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะฮะมันคือของจริงเลยนะครับก็ใน Cell Saga เนี่ยทุกคนคือตัวแทบจะหมดแล้วนะครับนอกเหนือจากว่าจะเอาซูเปอร์เบจิต้าวนมาอีกรอบเนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยเห็น วีแววสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าซูเปอร์เบจิต้านี่ก็ออกมาปีที่แล้วเองนะครับไม่ได้นานขนาดนั้นนะฮะก็เนี่ย Cell Saga ค่อนข้างจะจำกัดมากๆทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะเล่นมุกอะไรเหมือนกันนะครับแต่ จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือเรื่องของ DAIMA ถูกไหมทุกคนเพราะว่า DAIMA เนี่ยมันยังเปิดกว้างมากๆนะครับทุกคนตัวละครมันต้องไล่อีกเยอะนะครับตอนนี้ในเกมเรามีโกคูสามตัวกอริโอแล้วก็ทามากามิ number three นะครับทุกคนก็จะเหลืออีกเพียบเลยนะครับทุกคนในจุดนี้ก็จะ ถ้าเป็นเบจิต้า ก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ เพราะว่าเบจิต้าก็ดู hype มากๆแล้วก็ดูเป็นถ้าตามไทม์ไลน์ที่เขาเห็นตรงเนี้ยนะครับทุกคนก็คือมันถึงจุดที่ต้องเป็นเบจิต้าสู้กับทามากามิ number two ใช่ไหมก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นเบจิต้าเป็นตัว แอล เอฟ ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ตัวข้างตู้ตัว Sparking ก็จะเป็นทามากามิ number two ก็มีสิทธิ์นะครับทุกคนเพราะดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยดูจากตู้เก่าของอ่าซูเปอร์ไซย่าโกคูมินิก็คือมาคู่กันเลยกับทามากามิ number three นะครับก็ตามนั้นเลยนะครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นเบจิต้าซูเปอร์ไซย่าสามอยู่เหมือนกันนะครับก็ในอาทิตย์นี้ก็แน่นอนว่าเรื่องการเปิดตู้ไหนต่างๆเนี่ยทุกคนก็ต้องพิจารณาตรงนี้เป็นพิเศษด้วยนะครับผมก็จะพยายามเน้นย้ำว่าทุกคนควรจะรอเรื่องของ รอดูตู้ก่อนนะครับว่าว่าตัวอะไรจะมาเนาะทุกคนนะอันนั้นคือเราชัวร์ที่สุดคือเรา save เพชรตรงนั้นดีกว่านะครับโอเคเรากลับไปดูในเกมกันครับก็ในส่วนของอัปเดตในอาทิตย์นี้นะครับทุกคนเรื่องของตู้เดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะนะฮะก็เหมือนจะมีเรื่องนี้นะฮะ Full Power Battle เป็นสู้กับ Super Vegeta นะครับจะเป็นการ hint อะไรหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะก็มีเป็น Vegeta มาเป็นบอสให้เราไปเล่น Full Power นะครับโหมดนี้ก็ไปฟาร์มกันได้ทุกคนสำหรับผู้เล่นที่พลาดตัวละคร Free to Play ต่างๆเนี่ยนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะช่วยให้เราสามารถไล่เก็บตัว Free to Play เก่าๆได้นะครับทุกคนโดยโดยใช้ตั๋วเนี่ยเอาไปไล่แลกเอานะฮะก็อย่าลืมทำกันนะครับทำแค่ด่านที่พอไหวก็พอนะฮะด่านไหนไม่ไหวก็ พักก่อนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก โอเค ก็จะมีเรื่องของรู้สึกว่า Tournament of Power จะ โอเค ใช่นะครับ Tournament of Power เนี่ยจะไอ้นี่ด้วยนะครับ ขึ้นซีซั่นใหม่แล้วด้วยนะครับเซนไค Ultra Space Time Rush ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมีอัปเดตแค่นี้ เพราะผมคิดว่าอาทิตย์นี้เขาคงจะไม่ได้อัปเดตวันพุธเป็นพิเศษทุกคน แต่อาจจะเป็นว่าเขาอาจจะไปอัปเดตวันศุกร์พร้อมกับตัวละครใหม่หรือเปล่านะครับ เพราะดูเท่าที่ดูเนี่ยคือไม่ได้มีอีเวนต์อะไรอัปเดตเท่าไหร่เลยนะครับ มีแค่รีเซ็ตเรื่องของ Tournament of Power กับเรื่องของอ่าอ่าเซนไค Rush ใช่ไหมทุกคนก็จะมีแค่นั้นเนาะแล้วก็มีตู้ใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตู้ใหม่กันแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าตู้ Perfect Cell นะครับยังอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ถึงวันพุธหน้าเนาะก็หมดแล้วนะครับ ก็จุดนี้ถามว่าเซลเป็นตัวละครที่เก่งไหมคุ้มที่จะเปิดไหมทุกคนก็แน่นอนว่าถ้าใครดู tier list แล้วก็คงจะได้คำตอบหน่อยๆนะครับ คือมันเก่งอะเก่งแน่นะครับทุกคนแต่ประเด็นคือด้วยความว่าหนึ่งเลย คือทีมของเซลเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างจัดยากนิดนึงถ้าไม่ได้เล่น Future Powerful Opponent หรือว่าอ่า Android เป็นพิเศษนะครับ Powerful Opponent กับ Android เนี่ยยังจะยากนิดนึงแหละนะครับทุกคนเพราะตัวค่อนข้างจำกัดเนาะแต่ว่าถ้าเล่นกับ Future เนี่ยผมว่า Perfect พอสมควรเลยนะครับก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆแหละนะครับเปิดมาในจุดนี้ก็คุ้มแหละนะครับเพราะว่าไปแก้ทางเล่น พี วี พี ใน meta นี่คือดีมากๆนะครับส่วนตัวของผมเนี่ยก็คือเกลือนะครับเปิดยังไงก็เกลือนะครับเหนื่อยมากนะครับกับเซลเนี่ยก็คงจะทำใจหน่อยๆแล้วนะครับ ไอ ดี ลองผมก็จะเปิดจนกว่ามันจะไปแหละนะครับทุกคนแต่ว่านั่นแหละ ไอ ดี หลักเนี่ยผมก็ลองไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่มานะก็ทำใจแล้วนะครับในจุดนี้ก็ใครจะเปิดก็สู้ๆนะครับสำหรับตัวนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆนะครับทุกคนถ้าตรงทีมที่เราเล่นเนาะโอเคส่วนต่อมาเนี่ยก็มีไอ้ตู้นี้แอบมานะครับเมื่อวานใช่ไหมตู้เอ้ยมาเมื่อวานหรือมาลืนนั่นแหละประมาณนั้นนะครับซูเปอร์ไซย่าสองโกฮังเนี่ย Ultra ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกไปหลายๆรอบคือมันก็ยังเป็นตัวละครที่ดีมากๆ แล้วมันได้เรื่องของการ buff จากการที่ Battle Version สองจุดเจ็ด ขึ้นมาทำให้เรื่องของการ์ด Armor Break กับเรื่องของการ์ดเขียวแบบแอนิเมชันสั้นของโกฮังเนี่ยมันโกงมากๆนะครับทุกคน แต่จุดนี้ก็เริ่มเจอตัวแก้ทางเยอะแล้วนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นอมตะไม่ได้เทพเหมือนแต่ก่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับทุกคนแต่ก็ยังเป็นตัวที่โกงมากๆ และเป็น Ultra ที่จะมีอายุการใช้งานยาวนานมากๆ เช่นเคยนะครับทุกคนแทบจะเรียกได้ว่ามันคงจะอยู่ไปตลอดกาลแหละนะครับทุกคนคือมันออกแบบตัวละครมาได้แบบแบบอายุการใช้งานมันยาวแน่นอนทุกคนเพราะมันรวมทุกอย่างที่โกงของ ability ของตัวมาอยู่ในตัวเดียวนะครับดังนั้นก็ตัวนี้ถามว่ายังคุ้มที่จะเปิดไหมถ้าเล่นตรงทีมก็ยังโอเคอยู่นะทุกคนแต่จุดนี้ห้าดาวอาจจะเริ่มเห็นความเปราะมากขึ้นมากๆแล้วนะครับทุกคนก็ต้องเล่นระวังเป็นพิเศษเนาะโอเค ต่อมาก็จะเป็นตู้ ไอ้ตู้นี้วนกลับมาอีกแล้วใช่ไหม Legends Mega Rising นะครับ เป็นตู้ของภาค Garlic Junior นะครับทุกคนก็จะเป็นภาค Movie เนาะก็อันนี้ถามว่ามีตัวละครอะไรดีๆบ้างทุกคนคือคู่ปิกโกโลโกคูเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ดีนะนะครับ เพราะว่าเป็นแดงแล้วก็แดง reverse ใช่ไหมนะครับทุกคนก็สีค่อนข้างดีนะครับ สีแดงเนี่ยก็ใช้ได้มากนะครับทุกคนแล้วแดง reverse ก็จะเป็นก็คือเหมือนอาชนะสีฟ้าใช่ไหมทุกคนก็ ก็โอเคอยู่นะนะครับเอาไว้แก้ทาง สอง จุดได้เลยใน meta เดียวนะครับทุกคนแต่ถามว่าในจุดนี้คือ มันเหมาะกับ meta นี้แค่ไหน หรือมันใช้งานได้แค่ไหนเนี่ย ผมว่ามันก็ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีขนาดที่จะต้องไปตามหาขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่เพื่อการสะสมในคู่นี้เท่มากนะครับผมก็อยากได้อยู่นะครับและตัวละครที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งก็คือกาลิกจูเนียร์แหละนะครับกาลิกจูเนียร์เนี่ยเป็นตัวแทงที่เรียกได้ว่า รถถังดีกว่านะครับทุกคนแทงแบบถึกสุดๆนะครับทุกคนคือด้วยความว่ามันเป็นตัวสีม่วงเนี่ยนะครับจุดหนึ่งคือตัวละครนี้เอาไว้แก้ทางตัวสีเขียวได้ดีมากๆนะครับคืออย่างเบจิโต้บูเนี่ยก็ combo ไปเถอะ กาลิกจูเนียร์ไม่ตายหรอกนะครับทุกคนอันนั้นคือ concept ของตัวละครนี้แหละนะฮะแต่เรื่อง damage เรื่องอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับทุกคน damage เบามากๆคือทำหน้าที่อย่างเดียวคือ tank tank เท่านั้นเลยจริงๆนะครับสำหรับตัวละครนี้ ก็ถ้าถามเรื่องความแท้งตัวนี้สิบเต็มสิบเลยนะครับทุกคนแต่เรื่องทำ damage นี่คือไม่ได้เรื่องนะครับแล้วก็จะมีใครอีกในตู้มีซูเปอร์เบบี้สองใช่ไหมก็ตัวละครนี้ก็ค่อนข้างจะ อายุการใช้งานก็เริ่มแบบมันเก่าไป มากๆแล้วแหละนะครับทุกคนแต่เป็นตัวสีเหลืองที่มันเคยดีมากๆนะครับจุดนี้คือตัวสีเหลืองมัน เริ่มจะแผ่วแล้วนะครับทุกคนแล้วมันก็มีตัวสีเหลืองเก่งๆเยอะเนาะในจุดใน meta นี้นะครับก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้แล้วแหละซูเปอร์เบบี้สองเนาะ มี Orange Piccolo ที่จุดนี้ก็มี สอง ชีวิต แต่ว่าก็ไม่มีเห็นใครใช้แล้วนะครับทุกคนตัวมันค่อนข้างใช้ยากเนาะซูเปอร์ไซย่าสามโกคูเป็นตัวสำรองไปแล้วหลังจากได้เซนไคจิเลนเป็นตัวสำรอง โกฮังนี้ไม่มีอะไรนะครับมาเจนต้าไม่มีอะไรแล้วนะครับจีเลนนี้ไม่มีอะไรซามัสึตัวนี้ก็เคยเป็นตัวที่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรละ อ่ะก็จะประมาณนี้นะทุกคนถามว่าตัวไหนที่ดีมากๆในตู้เนี้ยนะครับทุกคนก็คือถ้าเปิดได้จริงๆเนี่ยนะครับทุกคนได้พิโกโลโกคูกับกาลิกจูเนียร์เนี่ยก็ถือว่าพอละนะครับทุกคนก็สองตัวนี้ก็ พอจะหาประโยชน์ได้แหละนะครับทุกคนแต่ต้องดาวสูงมากๆแล้วนะครับ ไม่ถึงกับจำเป็นแต่ว่าก็เป็นตัวละครที่มีประโยชน์นะครับทุกคนถ้าถามว่าแบบเฮ้ยจะเอาไปใช้ได้จริงไหมก็ใช้ได้แหละนะครับทุกคนไม่ได้ดูฝืนเกินไปหรอกนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ option ที่จะคุ้มพอที่จะใช้เพชรกับในการเปิดหาหรอกนะครับทุกคนอันนี้ก็คือ concept เนาะสำหรับตู้นี้นะฮะความน่าเปิดไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนแต่ว่านั่นแหละมันเป็นตู้สายสะสมเนาะทุกคนเนาะใครที่จะเน้นอยากเก่งขึ้นใน พี วี พี หรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่แนะนำให้เปิดหรอกนะฮะ ส่วนตู้อ่าซุปเปอร์ไซย่าในตำนานโบรลี่ตัวนี้ก็ เช่นเคยนะครับทุกคนคือมันเป็นตัวละครที่จะเก่งมากๆในจุดที่มันเจ็ดดาวขึ้นไปนะครับเพราะว่าเป็น Ultra ที่ได้ Platinum Equipment แล้วนะฮะจุดนี้ก็มีทางเดียวที่จะกลับเอามาใช้ได้จริงๆก็คือต้องเจ็ดดาวขึ้นไปนะครับหรือว่าเปิดให้ได้สองตัวนั่นเองนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับใครที่มีตัวเดียวอยู่แล้วแล้วแบบเออเล่นทีมจริงๆแล้วอยากแบบหาอีกสักตัวนั้นนะ make sense นะครับทุกคนแต่ถ้ามีไม่มีเลยเนี่ยอันนี้ยากหน่อยนะครับเพราะต้องเปิดหาทั้งสองตัวเนาะต่อไปก็จะเป็นตู้นี้ตู้นี้อ่ายังอยู่ก็จริงทุกคนแต่ว่าไม่มีค่าอะไรให้เปิดแล้วนะครับเพราะว่า C Power ก็หยุดคูณสองไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ได้แค่หกร้อยเนาะอืมอันนี้คือไม่น่าเปิดแล้วนะครับทุกคนและประเด็นของ ไอ ที Goku เนี่ยคือเป็นตัวละครที่มันเป็นตัวละครทางเลือกไปแล้วนะครับทุกคนมันไม่ได้ถึงขั้นกับดีขนาดที่แบบมันไม่ใช่ตัว carry อ่ะทุกคนไม่ใช่ตัวที่เก่งด้วยตัวเองมันเป็นตัวละครที่ยังต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่นะครับแต่ผิดกับซูเปอร์ทรังค์ที่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆนะครับในจุดนี้ก็คือเรียกได้ว่าใครเปิดตัวนี้ก็อาจจะเล็งซูเปอร์ทรังค์เป็นพิเศษก็ไม่แปลกนะครับ God Goku ก็ยังเก่งมากๆนะครับโอเคแล้วก็จะมีอะไรอีกตู้ DAIMA ตู้ DAIMA เนี่ยเหลือสิบแปดวันนะครับทุกคนก็อันเนี้ยคือสำหรับใครที่เล่นจะเล่นทีม DAIMA เนี่ยทุกคนก็จะมีจุดที่สำคัญมากๆที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะฮะก็คือเรื่องของกอริโอเนาะนะครับเพราะกอริโอเนี่ยจะมีสิ่งที่สำคัญมากๆในกรณีที่เขาเป็นตัว buff เลือดให้กับทีม DAIMA นะครับ C ability เขาเนี่ยเป็น C ability แบบเป็นตัวเดียวที่มีเรื่องของการ buff เลือดให้กับทีม DAIMA Weapon Builder นะครับก็ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยในอนาคตสำหรับทีม DAIMA เนาะนะฮะก็ใครที่คิดจะวางแผนจะเล่น DAIMA จริงๆก็ตู้นี้ก็ยังเป็นทางเลือกที่ดีทุกคนเพราะว่า C ability มันยังเป็น พันสองร้อย อยู่นะครับทุกคนมันไม่มันไม่เคยลดเลยแหละนะฮะอันนี้ก็เป็นทางเลือกของชาว DAIMA นะครับ ส่วนตู้นี้ผมไม่แนะนำแล้วตู้โกคูนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องของตู้เนาะนะฮะคือ ถ้าไอเดียที่ดีที่สุดสำหรับอาทิตย์นี้นะครับคนก็คือเรารอดูเรื่องของการเผยตัวละครในวันพฤหัสก่อนนะครับ แล้วลองดูว่าโอเคตัวละครนั้นเราจะชอบหรือเปล่านะครับถ้าไม่ชอบหรืออะไรยังไงนะครับทุกคนค่อยกลับมาตัดสินใจ จากที่ผมแนะนำไปแล้วกันนะครับในคลิปตู้พวกนี้นะถ้าจะเปิดจริงๆสำหรับผู้เล่นใหม่หรืออะไรก็ตามนะครับทุกคนก็แน่นอนว่า choice ที่ ดูดีที่สุดนะครับทุกคนและได้มาแล้วเล่น พี วี พี และจะได้ประโยชน์ที่สุดก็แน่นอนละคือ Perfect Cell นะครับทุกคนแต่นั่นแหละตู้ Ultra มันก็ไว้ใจไม่เคยได้นะครับทุกคนก็ผมจะย้ำเตือนอยู่เสมอว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็พยายามไปลงเรื่องของตู้ แอล เอฟ ดีกว่านะครับตัว Legends Limited นะ คือในตู้มันจะมีภาษีดีกว่าอย่างน้อยเราไม่ได้ตัวหลักเราก็ยังได้ตัวที่มีประโยชน์บ้างข้างตู้บางทีก็เก่งอะไรเงี้ยนะครับทุกคนแต่ Ultra นี่คือถ้าไม่ได้ Ultra คือในตู้นั้นไม่มีอะไรดีเลยนะครับทุกคนก็ เป็นตู้วัดดวงแหละนะครับทุกคนเกมมันก็ออกแบบมาอย่างเงี้ยนะนะทุกคนนะก็อาทิตย์นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยววันศุกร์ผมก็คงต้องมาอัปเดตอีกทีผมคิดว่านะนะฮะเพราะว่ามันคงจะมีอะไรมาเพิ่มแหละนะครับถ้าตราบใดที่เขาจะเอาตัวละครเข้าวันศุกร์เนาะทุกคนเนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ